จัดให้โรงไทยธรรมดาเลยครับ
ครับพี่น้องครับ
ให้มีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับ
ออกกำลังกายครับพี่น้องครับ
ต่อไปนะครับ
ปั่นจักรยานครับ มาบ้านครับ ของแท้ครับพี่น้องครับ <laughs> ครับมีลำโพงนะครับ เพื่อความบันเทิงในการออกกำลังกายครับพี่น้อง
โอ้น้องเอ๋ยไม่เลยจะเป็นไปได้
อันนี้บ้านผมครับบ้านผม
ถึงราชสีมา บ้านป่าพงไพร หนีไกล ไปแล้วทำเมือง
จับตัวตีตราจอง รักน้องก็จองได้ไหม ก็จะ จองหัวใจ ป้องกันไว้ก็ไกลจิตแดง หัวใจ จะลังแก้มแดง เพราะกลัวคู่แข่งจะแย่งเอาไปกิน จับตัวกลัวมือเด้ กว่านี้มาแทบแผ่นดิน ขอมันไปก่อนอยู่พิน ไม่เร่งพินให้เธอร้องไห้ หมายมันไปก่อนดวงใจ ถ้ารวยเมื่อไรค่อยแต่งงานทันที แหวนมันละไปสิน้องถึงเป็นแหวน แหวนมันประไปสิน้องถึงเป็นแหวนทองมันก็แหวนของพี่ สวมมันไว้ให้ดีๆยังไม่มีจะจำนำก็เชิญ สร้อยคอและลอเก็ต แหวนเพชรมันแพงเหลือเกิน ไว้ให้พี่มีเงิน พี่จะเดินละหาซื้อมาให้ แหวนทองสมก่อนดวงใจกำลังเมื่อไรซื้อให้ไม่แหวนเพชร
ไป
2 ต่อ 2 แบบนี้ ต้องคุ้ม2ต่อสำหรับลูกค้ารายเดือน
ต่อที่ 1 ลด 4,500 บาท ต่อที่ 2 คูปองเงินสด 7-Eleven ลูกค้า dtac True แค่ติดมือถือ 5G
เช็คส่วนลดตามอายุ
ต่อด้วยนครโคราชครับ
บ่ทันให้เมื่อเด้
คอยยิ้มในตาหวานฉ่ำ นั่งกินข้าวน้ำจนลืมจำแจ่วขาว งามตำหูเพชรปลาย มางามหลายสาวผู้ไทยคนสาว งามสิ่งที่เสือยอมตาม กันต่อ น้องชายกับน้องสาวครับ ฝากไว้ในใจพี่น้องแฟนเพลง ขึ้นเวทีงามๆ ครับ แล้วก็แดนเซอร์ด้วยครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ แข็งแรง แข็งแรงครับ ทั้งหัวใจและ
Download the Trip.com app now. Looking for great value hotels? Download the Trip.com app now. You can also find train tickets, attraction tickets, and car rental services. Let Trip.com handle all of your travel needs.
It's going to be a really special game. So plenty of forward momentum. Not finished yet. Oh, a moment of pure class.
ที่ตามหาคนงาม จากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น หาเนื้อเย็นและแต่ไม่เห็นหน้าแฟน จากขอนแก่นไปอุดรธานี หาแก้วตา บัวบาบัวพัด ไม่ได้นอนไม่ได้หลับ อยากจะพบดี หาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมี จากอุดรธานี พี่ไปตามที่หนองคาย ถึงลำโขงไปนั่งก้มร้องไห้ หาจนทั่วแด ไทยน้องจากไปที่หาย จึงจะข้ามลำโขงหาน้องแก้วใจ จะข้ามลำโขงไปหาสาวไว้ที่เวียงจันทน์ ลาพิงวอนขออ่านหลวงให้ดลช่วย ให้ได้พบ สวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝัน ถามหานวลน้องทั่วนครเวียงจันทน์ ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญ ที่แทบจะกั้นใจตาย ตามหาคนงาม จากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน จึงฝากเสียงร้องต้องกับสายลมไป ได้ข่าวแล้วแม่สามวัย รีบกลับไปที่สารคาม วันนี้อากาศเย็นดีครับ ลาพิงวอน